ไก่แล่นเต็มอยู่ นี่ครับผม แต่ว่ามัน เสาร์นี่ปั้นแม่ที่หยุดครับผมวันอาทิตย์หยุดครับผม เดี๋ยวพาไก่ออกไปต่อแหกพรรษาครับผมมื้อนี้พามันไปซ้อมมันก่อนครับผมมันสิคือบ่ ว่ามันสิขันหาวคือเก่าบ่ครับผมไก่ผมปล่อยลงไปผสมในกรง ครับผม โอเคครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยไปครับผมรอขนปีกเต็มก่อนครับผม นี่ครับผมเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์ ออกไปเทศ แหกพรรษาครับผม ไปครับมื้อนี้พาไปเลาะเบิ่งยามแลงครับผมหลังเลิกงานครับผมหาโมงแลงแล้ว ขึ้นทางครับผมบอขึ้นตีไปดอก ขึ้นทางสี่ชุดครับผม ไปครับ ครับผม ไก่บ่เคยเข้ากระท่อครับผมกระท่อกับลูกใหญ่ครับผม <laughs> ไปเบิ่งน้ำกันครับผมว่ามันจีเป็นมันจีขันให้บ่ครับมันตื่นกระท่อครับผมนี่ตอนนี้มันยานกระท่อครับมันคุ้มมันคุ้มที่ถอยออกครับผม โอเคครับไปเบิ่งน้ำกันมันจีขันบ่ ตื่นกระท่อ ไก่เคยใส่แต่ถุงครับผม โอเคครับผมไปรุ่นนะไปนี่น้ำกันครับ ช่วงนี้ก็ ไก่ขันครับผม เพราะว่าผมย่างมาไก่ป่ามันอยู่นี่ ตัวหนึ่งหรือสองตัวครับผมมันตื่นผมออกไป ปีนข้ามกำแพงไปครับผม ผมใช้เวลาวางไก่อยู่ตรงนี้ประมาณสิบสามนาทีครับผม แล้วก็ มันบ่มาครับผมผมคิดว่ามันตื่นผมออกไปแล้วผมก็เลยสิย่างออกไปเลาะเบิ่งอีกทางหนึ่งครับผม อยู่ตรงนี้บ่แม่นไก่บ้านนะครับผม เป็นไก่ป่าครับผม มันแตกมากครับผมมันมีปลากระถินปลาเดียวครับผมอยู่ในโรงงานนี่ มันนอนอยู่นี่แล้วครับผม ผู้ใดจำได้ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปผม ตั้งแต่แรกๆนะครับผม ผมเคยเอากับกับดักหนูครับผมมาใส่ตามร่องมันนี่นะเขาปลูกใหม่ๆเนาะ ปีที่แล้วครับผม ที่ว่าติดไก่ปลาครับผมอยู่ตรงข้างหน้านี่ นี่ผมยางมากมันตื่นผมบินเข้ากำแพงผมก็เลย มันบ่คือแล้วนะครับผมก็เลยเอามาว่างไว้ครับผม ถือว่าผ่านครับผมไก่ต่อตัวนี้ครับผม รอบแรกครับผม ยังขันอยู่ครับผมรอบแรกก็ยังขันครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามนักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม ออกมาเทศไก่ยามแลงครับ ตกใจนกกาเวานึกว่าเป็นไก่ ยังไงก็อย่าลืมครับผมติดตามนักล่าถิ่นคอนสารน้ำเด้อครับผม ออกหาเลาะหา คือเก่าครับผม ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปครับผมจำได้แน่นอนครับผมกำแพงขาวๆนี่เนาะ ผมเคยมาใส่ไว้เลาะข้างกำแพงไปนี่ครับผม ไก่มันหากินน้ำปลามันครับผม อีกฝั่งหนึ่งทั้งผุนมันเป็นป่าอ้อยครับผม เดี๋ยววันอาทิตย์ ที่สิบสามครับผมไปรุ่นไปติดตามน้ำกันครับผมติดตามนักล่าถิ่นข่าวสารในเด้อครับผม ครับผมห้อยไก่เคียมันก็ยังไม่เคลียร์อยู่ ยังมีไก่อยู่ครับผม เคลียร์เป็นลุ้มเป็นลุ้มไปครับผมน้ำรองมัน ไม่รู้ว่ามันอยู่มุมใดครับผม มันอาจจะอยู่ในป่าไปก็ได้ครับผม พูดครับผมไก่ไก่ไก่เมียบิน บินออกไปพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นไก่แล่นเต็มอยู่ ไก่ออกมาหากินอยู่มุมนี่ครับผม โอ้บ่หูเนาะว่าเขากูมันอยู่นี่ ไปเว้ยแล้ว เขาปลายุค่าหน่อยครับผม ว่างบ่ถือหอมครับผมบางคัน โอเคครับผม มันมาหากินอยู่มุมนี่ครับผมมองเขากูมันแล้วไหมครับผม อ้ายน่าเสียดายครับผม ไปว่างบ่ถือจุดไปตื่นกันอยู่พุ่นตัวนึงผมก็เลยใส่อยู่พุ่นเลย ตอนแรกผมว่าที่มาใส่อยู่นี่แหละ มองปลาอ้อยนี่ครับผม ตอนแรกผมว่าที่ใส่อยู่ปลาอ้อยนี่ครับผมว่าที่หมุนปลาอ้อยมาใส่ใกล้ๆอ้ายน่าเสียดายครับผม เบิ่งครับผม หมองเขาเจ้าซับเงามันไว้นะครับผม มีแต่ห้อยไก่ครับผมแหลกเอเล่ หมองเขาเเขาเจ้าซับเงามันไว้ไหม นี่หมองหนึ่ง แต่ห้อยไก่ครับผมหมุน <laughs> หมองเขาเจ้านั่งซับเงามันนะผมนี่ โอ้ นี่ครับผมผมเห็น เห็นมันบินออกไปตรงนี้แหละตอนแรก เหรียญปั๊บปั๊บปั๊บเข่านี่ อีกฝูงหนึ่งเข่าไปในปลายูค่าเบิดเลย นี่ ซองมาไก่ยืนเต็มอยู่นี่บางคัน ผมยางมาแต่นั้นเนาะ เดี๋ยวว่าไก่เต็มอยู่นี่กดท้ายกดซูมมาท่าน แตกกับปลาไปคน ไก่หน่อยครับไก่หน่อยไก่หน่อย เสียงไก่น้อยห้องเต็มป่าเลย โอเคครับผมไป มันก็ที่ขึ้นไปหาเลาะทั้งหุ่นแล้วครับผม เสียงไก่แม่กระตากเอิดลูกมันนะครับผม ไก่แม่ลูกอ่อนครับผมตัวนี้ นี่ครับ ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยครับผม ว่าโรงงานที่ผมมาต่อไก่มันอยู่หม่องไหนครับผม เห็นปลาบักเผาครับผม ปลาบักเผาครับผม แหวกนั้นบ่มีบ้านคนเลยครับผม ครับผมบ้านคนที่อยู่ทั้งพี่ครับผม ตัวนี้ก็ที่เป็นปลาไปเบิดเลยนะครับผม ปลายูค่านี่ มันเป็นอันนี้ครับผม มันเปลี่ยนนะครับผมไก่ที่อยู่โซนข้างล่างนี่ครับผม นี่ภาพมุมสูงๆมาให้เบิ่งครับผม นะครับผม ชื่อหัวไก่ไปนู่นครับผม ฝั่งนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม เป็นตีนเขาครับผม ตีนเขามันที่ไล่ลงไปทางพุ่นเนาะ อ้อมไปพุ่นครับผม นี่แหละครับผมมองผมมาต่อไก่ครับผมบ่แม่นว่าไปต่อไก่บ้านเขาด้วยครับผม เห็นว่ามันอยู่ข้างโรงงานครับผมเห็นหรอครับผม นี่ นี่ครับผมเป็นหมู่บ้านอยู่นี่ครับผม ไก่ครับผมอยู่เลาะสายใต้ใต้อ่างนี่ครับผม บ่มีหม่องไปครับผมไก่มันบ่มีหม่องไปแล้ว มันก็เลยไปสุดอยู่ บ่อยู่ป่าอยู่ข้านี่ก็อยู่ข้างโรงงานครับผมโรงงานอยู่ฝากต้นมะพร้าวนะครับผม ฝากป่าบักพร้าวไว้นี่ ก็สิมีสายคล้องลงไปหลังหมู่บ้านไปนี่ครับผม ไก่อยู่นี่ครับ ฝากกดติดตามนักล่าถิ่นคอนสารเด้อครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปผมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณ